การควบคุมการหายใจนะคะ อันนี้เราเคยเรียนมาแล้วจากตอนม สี่ วิชาพื้นฐานนะคะ การควบคุมการหายใจเนี่ยนะคะ มันจะควบคุมได้สองแบบนะคะ จะเป็นแบบอัตโนมัติและแบบภายใต้อำนาจจิตใจนะคะ อันนี้ควรไม่ได้เขียนผิดนะ เขาใช้เป็นอัตโนมัติจริงๆนะ ก็คือคำว่าอัตโนมัติคำเดียวกับอัตโนมัติกับอัตโนมัติคำเดียวกันนะคะ เป็นนอกอำนาจจิตใจนะคะ หมายถึงควบคุมได้หรือเปล่านักเรียน ควบคุมไม่ได้นะคะ ก็คือทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ แบบไม่ต้องคิดไม่ต้องสั่งฉันทำเองได้นะคะ ส่วนแบบที่สองจะเป็นการควบคุมภายใต้อำนาจจิตใจ อันนี้เราจะสามารถกำหนดได้นะคะ เช่น อันนี้เป็นการพูดนะ การพูดเนี่ยเราต้องกำหนดว่าลมจะออกตอนออกจากปากตอนไหน มีการหายใจเข้าออกตอนไหนใช่ไหมคะ หรือการร้องเพลง หรือการกั้นหายใจ เวลาว่ายน้ำ หรือการกั้นหายใจปกติอะค่ะ ก็จะใช้เป็น แบบภายใต้อำนาจจิตใจนะคะ ซึ่งสมองที่ทำการควบคุมการหายใจเนี่ยนะคะ เขาก็จะแยกเป็นสองอันแบบนี้นะคะ การควบคุมแบบอัตโนมัติเนี่ยภายนอกอำนาจจิตใจเนี่ยค่ะ จะใช้ medulla oblongata แล้วก็พอนนะคะ มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นแกนสมองนะคะ โดยที่ medulla oblongata เนี่ยจะทำงานมากกว่าพอนนะคะ ส่วนการควบคุมภายใต้อำนาจจิตใจนะคะ จะเป็น cerebrum cortex นะคะ ไฮโปทาลามัส แล้วก็ cerebellum นะคะ นักเรียนลองหาดูว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ cerebral cortex เนี่ยในนี้จะเขียนเป็น cerebrum นะคะ ไฮโปทาลามัสนะคะ คือตรงตรงนี้นะคะ แล้วก็ cerebellum คือตรงนี้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อต้องการจะทำอะไรเนาะ มันมี การควบคุมการหายใจแบบภายใต้อำนาจจิตใจเนี่ยมันทำได้หลายอย่างเนาะ อย่างที่เราพูดไปว่ามันมีทั้งพูดร้องเพลงอาจจะกั้นหายใจบางอย่าง หรืออาจจะอื่นๆนะคะ ดังนั้นก็เลยอาจจะมีสมองหลายส่วนที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ โอเค ทีนี้ในขณะที่นอนหลับอะค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นการควบคุมการหายใจแบบไหนคะ อ่า ก็จะเป็นแบบ นอกอำนาจจิตใจใช่ไหม นอกอำนาจจิตใจนะคะ ก็คือเป็นแบบแรกนะคะ อ่ะ ขอย้อนไปนะคะ เป็นแบบอัตโนมัตินั่นเองเนาะ ใช้ medulla oblongata กับ pons นะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ เพราะเหตุใดมนุษย์จึงไม่สามารถกั้นกั้นใจตายได้ อ่ะ มันจะมีในบางเรื่องราวนะคะ เอ่อ อาจจะเป็น ในประวัติศาสตร์หรือในนิยายบางเล่มที่เขาบอกว่า เออ คนนี้ค่ะ กั้นหายใจตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนคิดว่ามันสามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆหรือเปล่าคะ อ่ะแล้วถ้าเราใช้ความรู้ในวิทยาศาสตร์ในการอธิบายเนาะเราก็จะทราบว่าเราไม่สามารถกั้นหายใจตายได้นะคะ เนื่องจากอะไรนะคะ เนื่องจากว่าการกั้นหายใจครูอันไม่เขียนเนาะนักเรียนจดเองนะคะ การกั้นหายใจ ตอนแรกอะค่ะที่เรากั้นหายใจมันจะเกิดจากการทำงานแบบควบคุมภายใต้อำนาจจิตใจนะคะ แต่สักพักหนึ่งนะคะ พอเราไม่หายใจเข้าเนี่ยแปลว่าในร่างกายก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ซึ่งร่างกายจะสามารถตรวจจับได้ว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากไปแล้วนะคะ พอปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปแล้วเนี่ยนะคะ ร่างกายก็จะตอบสนองทันทีด้วยการที่บังคับให้หายใจโดยโดยใช้แบบอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถกั้นใจตายได้นะ เราจะไม่สามารถกั้นใจตายได้นะคะ เพราะเรามีการควบคุมการหายใจอยู่ทั้งหมดสองแบบนะคะ ส่วนเรื่องที่สามนะคะ จะเป็นการควบคุมดุลยภาพของกรดเบสโดยระบบหายใจนักเรียนตัดอันนี้ออกให้หน่อยนะคะก่อนลืมตัดนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ จากระบบหายใจและระบบขับถ่ายนะคะ ว่าถ้าอ่านนักเรียนลองตอบคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมีผลต่อความเป็นกรดเบสของเลือดหรือไม่อย่างไรคะ มีผลไหมคะ มีผลนะคะ เพราะว่ามันทำให้เลือดเป็นกรดมากขึ้นเนาะ คาร์บอนไดออกไซด์นี้มาจากไหนนะ ถามประมาณรอบที่ล้านแล้วนักเรียน การหายใจระดับเซลล์นะ การหายใจระดับเซลล์ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่งผลให้ เลือดเป็นกรดมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์ ซึ่งเอนไซม์ไม่สามารถทำงานในสภาวะที่กรดไม่เหมาะสม กรดเบสไม่เหมาะสมได้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเลือดมีคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปนะคะ จะทำให้สารใดมีปริมาณมากขึ้นและส่งผลต่อร่างกาย อันนี้เราตอบไปแล้วต้องเคยตอบไปแล้วนะคะ พอคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำจะได้เป็นอะไรนะ ได้เป็น กรดคาร์บอนิกเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะแตกตัวไปอีกเป็นสองสารนักเรียนไปทวนเอาเองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นทำให้กรดในเลือดมากขึ้นนะคะ การหายใจทำหน้าที่ในการรักษาดุลยภาพของกรดเบสได้อย่างไรนะคะ จากที่เราเรียนไปจากระบบขับถ่ายและระบบหายใจนักเรียนจำได้ไหม ระบบขับถ่ายเราทราบว่าถ้าเราจะกำจัดกรดทิ้งไปเนาะ จากข้อนี้คือกรดมันเยอะนะคะ ถ้าเราจะกำจัดกรดทิ้งไปคือเราต้องหายใจ ออกให้มากขึ้นนะคะ การหายใจออกให้มากมากขึ้นก็คือเป็นการหายใจเร็วและลึกเนาะ เร็วและลึกนะคะ เพื่อ เพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากร่างกายนะคะ อ่ะทีนี้มีคำถามให้นะคะว่าจากข้อมูลนะนักเรียนลองดูในตารางนะคะ ขณะพักเนี่ยคือปกตินักเรียนไม่ได้ทำอะไรแบบนั่งเฉยๆหรือไม่ก็นอนเฉยๆนะคะ ก็จะมีอัตราการหายใจและความดันย่อยของแก๊สนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนในเลือดตามนี้นะคะ ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนในเลือดเนี่ยมันก็จะบ่งบอกว่าเลือดเป็นกรดมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้เป็นกรดนะคะ ส่วนหลังจากออกกำลังกายอย่างหนัก หลังจากออกกำลังกายนะคะ คือมีการ ใช้ออกซิเจน เอ้ย ใช้พลังงานไปเยอะใช่ไหม ใช้พลังงานไปเยอะ แปลว่าเกิดกระบวนการหายใจระดับเซลล์เยอะนะคะ แปลว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบว่าสองอันนี้นะคะ ในสองระยะเวลานี้มันต่างกันยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่านะคะ จากข้อมูลให้อธิบายว่าอัตราการหายใจ ความดันย่อยของออกซิเจน ความดันย่อยของคาร์บอนไดออกไซด์ และความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนในเลือด ขณะพักและหลังออกกำลังกายอย่างหนัก มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เพราะเหตุใดนะคะ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาดุลยภาพของกรดเบสในเลือดโดยระบบหายใจนะคะ อันนี้ควรจะไม่อธิบายแล้วกันนะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะ ลองอาจจะลองคุยกับเพื่อนดูว่าเออเราอธิบายถูกไหมอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าก็เหมือนคล้ายๆกับที่ ควรได้สอนไปแล้วนะคะ ในระบบขับถ่ายแล้วก็ในสไลด์เมื่อสักครู่นี้ด้วยเนาะ โอเค ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะ ความผิดปกติต่างๆเนี่ย ในหนังสือมันจะมีโรคเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ อันนี้ให้นักเรียนไปศึกษาด้วยตนเองนะคะ อาจจะมีออกสอบนิดหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ไม่ต้องทำละกันนะคะ เพราะว่ามันใกล้สอบแล้วเนาะ ถ้า